พาส่องมูลค่าที่ต้องจ่ายให้ลิซ่า Blackpink ต่อการโพสต์ Instagram K-pop คนเดียวมูลค่าอู้หูหนักมาก ช่วงนี้ลิซ่าตกสื่อรัวบอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีวันชาวบลิงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกับเรื่อง money ของน้องลิซ่า Blackpink ที่ต้องได้รับกับผู้จ้างต้องมีมูลค่าเท่าใดนะคะ แค่น้องลิซ่าลงรูปก็เป็นเศรษฐีย่อมๆได้แล้ว ล่าสุดทางสื่อได้มีการลงข่าวนะคะ ทาง Hopper HQ ค่ะ ได้มีการลงข่าวลิซ่าคือศิลปิน K-pop เพียงคนเดียวค่ะที่รวมอยู่ใน 2023 Instagram Rich List ของ Hopper HQ นะคะด้วยค่าใช้จ่ายต่อโพสต์ 575,000 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็ราวประมาณ 20,329,010 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ มูลค่าที่ร้องอู้หูตาโตหนักมาก ซึ่งน้องลิซ่าก็อยู่ที่อันดับที่ 28 ค่ะ แล้วก็เป็นจำนวนรายชื่อนี้ก็มีแต่คนดังๆทั้งนั้นที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ น้องลิซ่าคือหนึ่งในวงการ K-pop คนเดียวค่ะ ที่ติดโผนี้ แน่นอนว่าอันดับที่ 1 นี้นะคะ ต้องตกเป็นของนักฟุตบอลระดับโลกค่ะคริสเตียโน โรนัลโดนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโพสต์เขาต้องได้รับเงิน 114,337,423 บาท อันดับที่ 2 นะคะ ตกเป็นของไลโอเนล เมสซี่ค่ะ ราคาจ่ายในการโพสต์ เขาต้องได้รับเงิน 2,597,000 ดอลลาร์ค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ราวประมาณ 91,816,415 บาท อันดับที่ 3 ค่ะ ตกเป็นของนักร้องเซลีนาโกเมส ราคาใช้จ่ายในการโพสต์เขาต้องได้รับเงินถึง 2,558,000 ดอลลาร์ค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ราวประมาณ 90,437,517 บาทนั่นเองล่ะค่ะ อันดับต่อมาก็ตามรูปภาพตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้น้องลิซ่านี้ก็ขยันตกสื่อเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรนะคะ ก็เป็นกระแสไปหมดซะทุกอย่างค่ะ สื่อต่างก็ตีข่าวบอกว่าลิซ่าตอนนี้มีผู้ติดตามเกิน 5 ล้านคนแล้วนะคะ บน Spotify ทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop หญิงที่มาถึงเป้าหมายนี้เร็วที่สุดค่ะ รวมถึงสื่อ Vogue สิงคโปร์และ W Korea ค่ะ ต่างก็ลงข่าวนี้ด้วยเช่นกันคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ